ทำจริง คุณมุก
มันก็ไม่เห็นแล้วอ่ะ
เออต้องใช้ไม้สีขาวจริงค่ะคุณมุก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
<laughs> รอนี้หมดก่อน
หมด
อุ้ย อ๋อ
ไม่ของฉันอะสีฟ้าหมดแล้ว
หนูมาลี โอ้มาละแสงมาละอ๋อเอานะพี่
อะไรยังก็นี่ไงเธอไม่เห็นเหรอเนี่ยฉันทำอะไรอยู่
อะไร
ฉันคุยกับเขาไง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อื ม
สวัสดีค่ะโอ้ยลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วจ้า
โทรไปหาเหรออืมฉันไลน์คุยอยู่ ออนไลน์คุย
ออนไลน์
ฉันกำลังจะไลฟ์สด
เมื่อวานอะไรก็บอกพี่มุกโทรคุยกับเขายัง
แย่งเขาอีกอะเขาอุตส่าห์บินมาแล้วยังจะแย่งอีกอะ
อันนี้เขารู้ไงเขาก็ประจำคนประจำ
ไปถามพี่มุกช่วงนี้โทรหาเขาไม่ได้เหรอ
นี่ไงเมื่อกี้พี่ไลน์ไป
ผมเปียกทุกวันเลย
เมื่อวานเน็ตหมด
จะฝน
อ๋อ
จะกลับบ้านทีไรฝนตกทุกทีเลย
เน็ตหมดก็เลยไม่ได้ไลน์ไปสูเลย
เน็ตหมดเหรอ
เลยไม่ได้คุยกับเขาอยู่
ไม่ได้ขอเน็ต
วันนี้มีเน็ตแล้ว
ไม่ได้ขออินเทอร์เน็ตเลย
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว
เชื่อมเน็ตแล้ว
เชื่อมจิต
อืม
เห็นไหมต้องโทรโทรค่ะ
รีวาวพูดได้ไหม รีวา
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 รีวาแรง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 
ลาวา โลโวพี่โลโว
ลูกค้าบอกโอ้ถ้าจะลำบากขนาดนั้น
พี่ดูเนี่ยโลโวนะ สงสารลูก
ไม่ก่อนสงสารลูกค้าสงสารตัวเองก่อน
พี่ดูนะ
อุ้ยนี่ไงลูกค้าเข้ามาเต็มเลยสวัสดีค่ะ
พี่เอาไหม
เข้ามาแล้วพิมพ์สวัสดีทักทายกันหน่อยคุณพี่
โลโว
ไปหาแล้วต้องเอาตีกลับ อันนี้แค่เป้าหมาย
โลโว โคโล
อหย่างก็
โคโล
แล้วคือรวยเอ่ยลูก ที่เยอะแยะ
อืม
สวัสดีค่ะ เข้ามาครั้งแรก สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ลว โลโว
อุ้ยมุก ให้พ่อไปขายให้
เออ
ปังขนาดนั้นเลยเหรอ
แรงแรง แรงแรง
ใครจะรับพิมพ์มาเลยค่ะ
เข้ามาครั้งแรกก็ทักทายกันหน่อย ขายยกกระสอบใช่ค่ะคุณพี่ยกกระสอบอย่างเดียวเลย
มันใส่ได้ไหม อืม
นี่
พี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะ
อีมุก
พี่พี่เต็มแล้ว
ทำให้พ่อเนี่ยทำให้ขนาดนี้เลย
เต็มแขนแล้ว พี่เต็มแขนแล้วค่ะ
อืมเกินไป มันเกินไปแล้ว เวทปอยป้ายส้มในตำนานของเรา วันนี้แต่งตัวไม่สวยเลยอะรู้ว่าจะทำคลิปอ้าว
เอา
รับรีวิว
ใครหลับ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดไว้ก่อน
ยังไม่ทันได้โชว์เลยอ่ะ ทำไมใจดีจังเลย
น่ารักอ่ะ ลูกค้าน่ารักจัง
เอาพ่อโอด
พ่ออดแล้ว อ้าวทำไมเดี๋ยวนี้พ่อไม่มาคอมเมนต์เลยอ่ะ
เอาลูกใหม่นะ
โทรศัพท์พ่อยังไม่ได้ไปเปลี่ยนแบต
อ๋อ อ่ะ มาคุณพี่
ก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวโชว์ให้
กางเกง เวสปอย แป๊บหนึ่งพี่ อ่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ คุณพี่ ใครเข้ามาแล้ว ฝากกดสวัสดีทักทายกันหน่อยค่ะคุณพี่ อ่ะ จัดไปกางเกงเวสปอยป้ายส้มในตำนานนะคะคุณพี่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนป้ายนี้พี่จ๋า เป็นสินค้าขายดีประจำโกดังเรามาหลายปีแล้วนะคะ ตัวแรก รีวายโอ้โห บอกเลย มีแบรนด์ให้พี่ๆได้ลุ้นทำราคากันทุกกระสอบนะคะ บางกระสอบออกมาก บางกระสอบออกน้อยนะคะ รีวายอีกแล้วค่ะ โอ้โห ปังไม่ไหว ตัวตึงอะตึงสุดในรุ่นกางเกงเวสปอยนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักขากระบอกสวยๆ ไซส์ก็ดีกำลังขายอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บวกลบนะคะ มีคาโก้ให้ได้ลุ้นพอหอมปากหอมคอนะคะพี่ นี่งานค่อนข้างสะอาดอยู่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็มีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆตามภาษาผ้ามือสองเนาะทุกคน อุ้ยคาโก้อีกแล้วจ้า ใครเจอคาโก้ก็เอาไปคัดไปแยกทำราคากันอีกทีนะ เฮ้ยคาโก้อีกแล้วเหรอเนี่ย พี่ ยิ่งใครเอาไปซักเอาไปรีด พี่ๆยิ่งเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ต้นทุนต่ำกำไรดีมาทางนี้ได้เลยค่ะ ใครจะไลฟ์สด ใครจะขายในห้างนะคะ หรือใครจะลงตลาดนัดรุ่นนี้ ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ คุณพี่ราคาเบาๆ เท่านั้นเอง สามพันเจ็ดร้อย บาทกระสอบ หนึ่งร้อย ตัวค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ยมันเกินไปไหม
คาโก้ออกดีมากเลยลูกนี้
ลูกนี้คือปังนะพี่คะก็ออกไม่ไหวเลยอะ มันต้องเอาไปลุ้นอีกทีนะคะ บางลูกก็ออกมาก บางลูกก็ออกน้อยนะคะ แต่ใครไม่อยากลุ้นนะพี่เอากางเกงเวสปอยต์ไม่ใช่ ใครไม่อยากลุ้นเอากางเกงคาโก้ล้วนนะคุณพี่คือรุ่นเนี้ยมันต้องลุ้นนะ ถ้าใครเจอก็ไปคัดแยกทำราคา ถ้าใครไม่เจอก็ขายกางเกงเวสปอยไปนะคะ
มันคือกางเกงเวสปอยจ้ะ
มันคือเกงเวสปอยมันไม่ใช่กางเกงคาโก้คุณพี่ แต่ใครเจอก็ถือว่าแบบอ่าดวงฉันดีนะจ๊ะช่วงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เป็นสินค้าขายดีคุณพี่ โอ้ย รีวายอีกแล้วค่ะอ่ะ นี่คุณพี่ โอ้โหไซส์ดีนะนี่เธอเนี่ย เธอใส่ไหมไม่ใส่
วันนี้ไม่ได้ใส่เวสปอยมาวันนี้ใส่ยีน
ออกคาโก้อีกแล้วหุยคาโก้หลายเด้อ
ใส่ไม่มีอ่ะคาโก้
เหมียวไปเรียงกับลูกพี่เลยไป ฝั่งโน้น โอ้โห ซี เค ปังไม่ไหวจ้า
เนี่ยลูกค้ามันเป็นเวสปอยขากระบอกแบบนี้นะ
อืม มีลูกค้าบอกเอาได้ไปแล้วไซส์ใหญ่ มันมีกรณีนี้พี่
ไซส์มันเป็น ไซส์ผู้ชายนะ
ใช่ สามสิบ ถึงประมาณ สี่สิบ นะคุณพี่ ไซส์ standard งาน ยู เอส ไซส์อยู่แบบประมาณนี้เลย ไม่ว่าจะเกงยีน เกงเวสปอย เกงสแล็กนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่าตู้ ยู เอส ไซส์จะอยู่ประมาณนี้คือไซส์ standard ค่ะ
ใช่
ว้ายแสงสวยจังเลยอะ
เมื่อกี้ฉันไลน์ไปคุยไงฉัน
ตอนแรกแบบมืดเลยเนาะ
อืม
ไม่ตอนนี้ก็มืด
ไม่แต่แต่แสงดีมากเลยอะตอนเนี้ย
ไม่อยู่ตรงเนี้ย ไม่อยู่ตรงเนี้ย
แสงสวยเลยเห็นไหม ลูกค้าแบบ ยังไม่ได้เปิดปุ๊บ เอฟ เลยจ้า
เลี้ยงโดยรวม
อยากได้ขาสั้นชายหมดไหมขาสั้นชายหมด
เลี้ยงโดยรวมเป็น หมดตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เอาชายหญิงไปก่อนไหมคุณพี่
คาโก้จ้ะ
เนี่ยได้ดูไม่ใช่จะไปกลัว
ขาสั้นชาย
คาโก้อีกแล้วค่ะ ขาสั้นชายมีแต่ oversize ป่าวะหรือไม่ใช่หรือจำผิด
หมดโอเวอร์จ้าตอนนี้ โอ้สีดำสวย
over ได้ไหมคุณ ดูดิ ต้องรีดนะ เป็นงานเบอร์สองนะคุณพี่ สามพันเจ็ดนะ เบอร์หนึ่งประมาณเท่าไหร่
ร้อยตัวร้อยตัว
เออ เบอร์หนึ่งอยู่ห้าพันห้าบวกนะ
อุ้ยเบอร์หนึ่งเขา ห้าพันเก้าไปแล้วมั้งห้าพันห้าแต่สมัยไหนละ
เออห้า สมัยโควิดใหม่ๆหกพันแล้วเหรอ
ป่านนี้ไม่ไป ห้าพันเก้าหกพันแล้วเหรอ
เออ
มาลี
เบอร์สองนี่แหละขายดี ต้นทุนต่ำกำไรดี คุณพี่ ให้พี่แพทเลย น้องแพท น้องแพท อุ้ย
เล็กปัก
แก๊ปค่ะ โอ้โหสวยอะสีนี้ก็สวยเนี่ย
สีโทนนี้
อายุหวาน หนึ่งแมท
ยิ้มตรงไหน
<laughs> ยิ้มหวานทะลุแมท
ลูกค้าถามยิ้มตรงไหน
มันเป็นสีคลุมโทนคุณพี่ ขาวดำเทาครีมน้ำตาล เป็นสีเบสิก ใส่ได้ทุกวันขายได้ตลอดทั้งปีค่ะรุ่นนี้
ถ้าใครจะเอาไปขายคนไซส์เล็กต้องเอาไปแก้เอว
แกเอวเนาะ
อืมไปแก้เอวนะลูกค้านะ ไปเพิ่มแก้เอวเพิ่ม สามสิบสี่สิบห้าสิบ ก็ไปขายเป็น ราคา บวกไปนะคะ
บางคนน่ะเอาไปทำแบบเป็นเอวสูงอะเนาะ
อืมทรงลุงเขาเรียกทรงลุง
แล้วถ้าเราใส่อะ
ทรงป้า
<laughs>
<laughs> ทำเป็นน้องน้อง ผู้หญิง
เห็นไหมทรงป้าปุ๊บเห็นไหมลูกค้ากดหัวใจมาเลย
ส่งอาม่า ส่งอาม่า
ถ้าเราใส่ก็จะเป็น
ทรงมัม ทรงมัมเหรอ หรือว่าทรงยาย
เราใส่ก็จะเป็น
ได้ประมาณกี่ตัวคะ
กระสอบเขียนมาหนึ่งร้อยเลยลูกค้า ตามป้ายกระสอบจะเขียนมาหนึ่งร้อยตัวนะลูกค้านะแต่จริงๆอ่ะหนูก็เคยนับนะมันก็อยู่ประมาณนี้แหละคุณพี่แต่ไม่ได้นับทุกทุกลูกไงใช่ก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเนี่ยแหละ
ตามป้าย ทุกกระสอบ ฮะอะไรอ๋อคาโก้
โอ้
เออ
คาโก้ต้องลุ้นเด้อ เด้อจ้า
เดี๋ยวจ้า
เป็นคนที่สาม เป็น เป็นคนทุกที่
ไม่ใช่ปกติเราเป็นคนแรก แต่อยู่อยู่เกาหลีค่ะ
ก็เป็นทุกทุกที่ค่ะนี่ โอเค
สีสวยอะ
เนี่ย
สีอย่างเงี้ยคือเด็กๆชอบเนาะ เด็กๆวัยรุ่นก็ขายได้นะพี่น้องๆวัยรุ่น
น้องวัยรุ่น ผู้ใหญ่ก็ได้ แบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ก็มี
ผ้าดีงานดี ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากค่ะรุ่นนี้
บางตัวอาจจะเป็นไซส์เล็กก็มี
เนาะสามสิบยี่แปด
อืมมีบ้างอะลูกค้า
นอติก้าตัวนี้อย่างหล่อเลยครับ
สั่งทันอยู่นะลูกค้าเนี่ยบ่ายสามโมงครึ่งรถออกนะ
ช่วงนี้ช่วยๆกันพี่เนาะบางคนโอนไม่ทัน บางคนไปตลาดยังไม่กลับอย่างเงี้ยขอโอนเย็นหน่อยอะปกติสามโมงเราออกแล้วนะพี่ แต่ช่วงนี้เราก็แบบอาเห็นใจลูกค้านะคะเปล่าหรอกพี่เงียบ <laughs>
รอเหมือนกันรอรอลูกค้าสั่งเหมือนกัน
รอเหมือนกัน เออ เสื้อกีฬามีคุณพี่ทักแชทเลยเดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูจ้า มีคละไซส์มี oversize นะมีทุกอย่างเลย เนี่ยเธอนี่ก็ยี่สิบแปดนะเนี่ยไซส์เนี่ย
มันก็มีบ้างปะปลายกันไป
เนี่ยพี่
สี
ไม่เพราะสีสวยเนาะ
วัยรุ่น
Dockers
สองแถวก็ได้เหมียวเออเล่นเป็นสองแถว
เอานะพี่ ใครโอนทันส่งวันนี้ได้เลยนะคะ
ไม่ไม่เก็บเลย เก็บเอาไปเลยจ้า
โอนทันส่งเลยนะทุกคน หนูสีอย่างเงี้ยสวยเนาะ นี่ไซส์ประมาณสามสิบ
H and M H and M นะตัวนี้
จ้ะ อืม สีสวยจังเลยอ่ะ คุณพี่ อุ้ยแดดดีจังเลย เมื่อกี้ดีนะเนี่ย
พอเหรอ
ดีนะมุกเขาคุยกับเบื้องบนแล้วพี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ากระสอบนี้ออกอะไรบ้างเนาะ ระหว่างรอน้องๆ ใครจะโอนใครจะสั่งเนี่ยพี่จ๋าข้างหลังเนี่ยคือแพ็คเตรียมเตรียมแล้วนะ คนที่โอนเงินมาก็คือเมื่อวานกับรอบวันนี้นะคะ เราก็จะแพ็คแล้วก็แปะที่อยู่เตรียมส่งให้แล้วนะคะ พี่คนไหนยังไม่ได้โอนก็รีบโอนกันได้เลยนะคะ เราจะได้จัดส่งให้วันนี้เลย พี่ๆจะได้รีบเอาของไปขายกันเนาะช่วงสิ้นเดือนแบบนี้พี่ต้องรีบเติมของเลยค่ะ
เอาเงินเดือนออกแล้วนะ
ใช่ บางคนเงินเดือนออกเนาะ
ยี่สิบห้า อืมยี่สิบห้า
อ่าอ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องค่ะ
ทำงานกำลัง วางหัวผ้า
โอ้โห ได้อยู่เด้อเธอ
อืม
ป้ายส้มในตำนานขายดีแน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ กางเกงเวสปอยชายป้ายส้ม ใครสนใจรีบสั่งกันได้เลยขายดีตลอดทั้งปีเลยค่ะรุ่นนี้